โอเคครับเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเรื่องของการ unbox ไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาลองใส่ลงสนามกันนะครับว่า Embiid One เนี่ยมันจะเป็น feel ยังไงแล้วก็ดีแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ โอเคครับอย่างแรกเลยที่น่าสนใจนะครับก็คือเชือกนะครับ เชือกเป็นแบบ แบนนะครับ ข้อดีของมันคือมันผูกแล้วมันไม่หลุดง่ายนะครับเวลาที่เราผูกเชือกลงไปแล้วเนี่ย ถ้าใครเคยประสบปัญหากับเชือกกลมนะครับ เวลามัดไปแล้วเนี่ยมันมีอาการหลวมมันจะคลายตัวแล้วมันก็จะหลุดง่ายนะครับแต่พอเป็นเชือกแบนเนี่ยมันก็จะ หลุดได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็มัดได้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ก่อนมันจะเป็นเชือกถ้าเชือกแบนสมัยก่อนจะเป็นแผ่น เรียกอะไรเส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่แล้วพอเนี้ยเวลามันพลิกเนี่ยแบบเนี้ยเวลาที่เส้นมันพลิก เวลาที่มันพลิกอย่างเงี้ยมันจะกลับมาไม่ได้นะครับ แต่พอเขารุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ใช้เป็นเชือกแบนที่เป็น ลักษณะเส้นเล็กขึ้นนะครับเส้นเล็กลงสินะ มันก็ทำให้การพลิกของเชือกเนี่ย ไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะกระชับได้นะครับ แล้วอย่างที่ ทำคลิปให้ดูนะครับก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมเนี่ย สไตล์ผมนะผมจะใช้แบบนี้นะครับ ผมจะต้องรูสุดท้ายนะครับ ผมจะร้อย เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิค นะครับ ร้อยจากข้างนอกเข้าหาข้างในนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับร้อยจากข้างนอกเข้ามารูสุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหมพอเวลาเราผูกเชือกเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวอธิบายเนี่ยพอเราผูกเชือกนะเดี๋ยวเราผูกก่อน นะครับ นี่ เวลามันผูกเชือกเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเดี๋ยวผมขยับกล้องไปนิดนึง เห็นไหมทุกคนจะเห็นนะว่าผมร้อยจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับเวลาที่เราวิ่งเนี่ย เวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะกระตุกเชือกของเราเกิดอะไรขึ้น มันจะยิ่งแน่น มันจะไม่หลวม เห็นปะเพราะว่ามันเป็นการล้างจากด้านในเข้ามามันจะยิ่งเข้าเข้าเข้ามันยิ่งแน่นแน่นแน่นนะครับมันจะไม่คลายตัวเลยมันเป็น เทคนิคนะครับเทคนิคการผูกเชือก นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เขาไม่บอกกันนะครับ ป้องกัน2ไงบวก1ป้องกัน2 นี่ครับก็ จากที่ได้ลองนะครับ ตัว Under Armour Embiid 1 นะครับ ก็ต้องบอกว่า รู้สึกประทับใจนะครับ กับ รองเท้าแล้วก็ ประสิทธิภาพที่ได้นะครับ ต้องบอกว่าทรงเนี่ยเป็นทรง mid cut นะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่ผมใช้Kobe AD Mid นะครับ เป็นข้อกลางนะครับเรียกว่าข้อ mid cut ใช่ไหมแต่ได้ความรู้สึกเหมือน low cut มากๆนะครับ ในการใส่วิ่งนะครับ ซึ่งมันจะไม่รัดข้อจนเกินไปทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ายังสบายอยู่นะครับ ถึงเราจะรัดมากขนาดไหน มันก็จะเป็นโฟมแบบว่าหนานุ่มนะครับบุให้เราอยู่นะครับ มันจะได้ feel นั้นเลยนะครับ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าด้านนี้นะครับสำหรับคนที่เท้าบานๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะค่อนข้างบีบ ตรง นิ้วก้อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เท้าบานนะแบบผมเนี่ยก็แต่ก็ไม่เป็นปัญหาพอใส่ไปก็กระชับดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงแข็งมากนะครับ ความแข็งของมันทำให้มันโอบอุ้มตัวหน้าเท้าของเรานะครับ ส่วนหน้าผ้าที่เป็นตาข่ายมันก็ ระบายอากาศนะ แล้วก็ด้วยความที่มัน หน้ามันค่อนข้างจะเชิดนะครับ มันทำให้การวิ่งเนี่ย ทำได้ดีนะครับ การที่เราสัมผัสพื้นแล้วเราออกไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ พื้นนะครับ ก็ ลายนี้ก็ถ้าสนามดีนะครับ สนามดีๆเนี่ย เอียดเลยหนึบเลยนะครับ ผม test มาแล้ว แต่ถ้าพอเล่นไปสักพักเนี่ยฝุ่นเริ่มเกาะนะครับ ฝุ่นเกาะสนามมีฝุ่น หรือว่ามันความแห้งมันเริ่มมาเนี่ย มันจะค่อนข้างลื่นนะครับ ก็จะสู้ตัว ผมว่าสู้เคอรี่7ยังไม่ได้นะครับสำหรับ traction นะครับ ความหนึบเนี่ยมันก็หนึบตอนที่มันใหม่ๆไงแต่พอใช้ไปสักพักอาจจะต้องลองเขาเรียกอะไรลองให้มัน burn อีกสักนิดคือหมายความว่าให้มันใช้งานอีกสักนิดนึงอ่ะให้หน้ายางมันรู้สึกว่า สึกลงไปหน่อยนะครับ ความหนึบมันน่าจะกลับมันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนของตัว Hover แล้วก็ Micro G นะครับ ตัว Hover แล้วก็ Micro G เนี่ย Hover ผมว่า มันไม่ยวบนะครับ เหมือนทาง ไอ้ค่ายผมไม่อยากพูดเดี๋ยวซวยนะครับ ก็คือ ความรู้สึกเนี่ยมันไม่นุ่มนะครับ มันไม่นุ่ม หมายความว่า มันไม่นุ่มแต่ว่ามันดีนะ ความหมายคือมันไม่ได้แข็ง แต่มันก็ไม่ได้นุ่มจนยวบจนย้วยนะครับ ถ้ามันยวบมันย้วยเนี่ย พอเราวิ่งเนี่ยเรากดลงไปปุ๊บมันย้วยแล้วมันไม่เด้งมันไม่คืนสภาพเนี่ย มันทำให้เราอ่ะเหนื่อยในการที่ออกตัววิ่งนะครับ แต่ในเมื่อมันแข็งอ่ะความแข็งของมันอ่ะมันไม่ได้แข็งแบบกระด้างเข้าใจป่ะมันแข็งแบบนุ่มเด้ง แต่มันก็ไม่ได้นุ่มถึงขนาดที่แบบว่า เราจะสบายเท้าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ความเด้งของมันความที่ทำให้ตัว hover เนี่ยตัวโฟมเนี่ยตัวโฟมตัวเนี้ย มันก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มเท่ากับ พวกถุงลมนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันแข็งแรงแล้วก็ถึกมากนะครับนั่นแหละมันจะได้ feel แบบถึกๆอึดๆนะครับ ซึ่งเหมาะกับ นักบาสทุกสไตล์นะครับ ทุกสไตล์ของในเมืองไทยนะ เพราะว่าคุณลองคิดดูดิ joel embiid นะครับ นักบาส NBA สูง 7 ฟุตนะครับ น้ำหนักเนี่ยแม่งต้อง100กว่าโลนะ100กิโลบวก up up เลยนะครับ ใส่รุ่นเนี้ย แล้ววิ่งดีวิ่งคล่อง spin อะไรแบบโห อย่างคล่องอ่ะนึกออกไหมด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ย คุณคิดว่าสไตล์แบบนั้นอ่ะ พวกปีกพวกกาดบ้านเราเนี่ยแม่งโคตรสบายนะครับ คือแบบคือใช้งานได้เลยอ่ะมันไม่เหมือนรองเท้าของพวก ตัวเทพ ของค่ายหนึ่งอ่ะที่แบบ 7-8 พันซึ่งมันค่อนข้างจะหนัก มันถึกมันทนจริงแต่แม่งหนักนะแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างจะเบาเพราะมันเป็นผ้าตะข่ายนะครับ ทำให้มันเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรองเท้าดีๆนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ court feel ดีๆ หุ้มข้อแต่ว่าความรู้สึกเหมือนข้อ low นะครับ นี่แหละคือตอบโจทย์นะครับสำหรับ Joel Embiid นะครับ Under Armour Embiid 1 นะครับ ก็ตอนนี้ มีจำหน่ายแล้วที่ ซูเปอร์ไม่ใช่สิ มีจำหน่ายที่ ร้านค้าชั้นนำนะครับของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่นนะครับ คือว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้แถมกระเป๋า ผ้านะแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะกระเป๋านะครับ แล้วก็บางร้านเนี่ยผ่อนได้ด้วยนะ ผ่อนได้อีกนะสามงวดนะ ถ้าเห็นจำไม่ผิดนะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ 4,490 บาทนะครับ ถ้ามี member ของร้านก็อาจจะลดไปอีกเหลือประมาณ ผมว่าประมาณ 3,900 นะ 3,970 อะไรประมาณนี้ลด 10% 15% อันนี้ผมแล้วแต่ร้านแล้วแต่ member ของแต่ละที่นะ ก็ลองไปหาไปดูกันได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาระดับ 4,000 4,000 4,500 มีทอนนะครับ ซึ่งโอเคแหละ ราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับ แต่มันก็ไม่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ทนนะ ใช้ได้ยาวๆ หมายความว่าถ้ามันไม่ขาดง่ายๆ แม่งโคตรจะทนนะครับ ใช้ได้ยาวๆ จนกว่าคุณจะเบื่อนะครับ ผมว่ามันไม่พังหรอก คุณจะเบื่อมันก่อนที่หรือไม่ก็มีรุ่นใหม่มาก่อนนั่นแหละ คุณถึงจะ ไปเบื่อมันนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคเลยสำหรับUnder Armour นะครับEmbiid One นะครับ ก็ขอบคุณทางUnder Armour Southeast Asia นะครับ ที่ให้รองเท้ามาทดสอบนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการตัดสินใจหารองเท้าบาสคู่ใจสักคู่หนึ่ง แล้วก็นำมาใช้งานนะครับ